สิ่งสำคัญ การประเมินวัดผลตนเองนะคุณโยม เราลองดูว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีความทุกข์มากไหม ถ้าเราตรวจสอบว่า ตอนนี้นะตอนนี้ จากเมื่อก่อน เราเป็นความทุกข์มากเลย ใจเราวางไม่ได้ สละไม่ลง ได้ยินได้เห็นได้สัมผัสอะไรเนี่ย เราก็จะ ยึด และในที่สุด เราก็หนักอยู่ในใจ แต่พอได้มาศึกษาเรียนรู้ตนเองเนี่ย เรากลับฉลาดในอารมณ์นะคุณโยม อารมณ์ที่ดี เราก็รู้จัก อารมณ์ที่ไม่ดีเราก็รู้จัก ทั้งดีทั้งไม่ดี ก็เสื่อมสลายไปโดยปกติ เมื่อเราเห็นอย่างนี้เนี่ย เวลาดีเราก็ไม่หลงนะคุณโยมเวลาสุขเราก็ไม่เพลินใช่ เวลาทุกข์เวลาไม่สบาย เราก็ไม่ยินร้ายกับมัน อันนี้คือการที่เราได้รู้จักตนเองนะคุณโยม ก็คือเรียนรู้จักอารมณ์มันแหละ ลักษณะของอารมณ์ก็ ตั้งแต่การที่ได้เห็น ได้สัมผัส ได้ลิ้มรส ได้นึกคิดทางใจ ได้ยินได้ฟังเนี่ย อันนี้เราห้ามไม่ได้ ถ้าเรายังมีอวัยวะครบ32เนี่ย เราห้ามอารมณ์เหล่านี้ไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นแหละคุณโยม และสิ่งที่เราทุกข์เนี่ยเพราะเราทุกข์เพราะอารมณ์ใช่ไหม ลองดูเดี๋ยวว่า ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย สุขทุกข์เนี่ย อารมณ์มีอำนาจเหนือจิตใจนะคุณโยม อารมณ์สามารถทำให้คนเนี่ย เป็นทุกข์ได้เป็นสุขได้ และคนที่ หลงในอารมณ์ก็มักจะหลงตนเองนะ สำคัญตนผิดนะคุณโยม หลายๆครั้งอาตมา ก็ได้คุยการปฏิบัติธรรมเนี่ย แม้นักปฏิบัติธรรมนะคุณโยม บางทีก็หลงนะ เอาอัตตาเอาความอยากเข้ามาปฏิบัติ บางครั้ง ความอยากกับความพอใจเนี่ย ลักษณะของสภาวะธรรมเนี่ย มันมีสิ่งที่จะทำเหมือนกัน แต่ความพอใจเนี่ย เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอิทธิบาทเนี่ยเป็นเครื่องดำเนินให้จิตใจประสบความสำเร็จ เบื้องต้นของความฉันทะ พอใจ ความภาคเพียร ความจดจ่อในสิ่งที่ทำ และความใคร่ครวญ ในสิ่งนั้น รู้จักเหตุรู้จักผล ถ้าเราไม่มีอิทธิบาทในการปฏิบัติธรรม ก็เป็นไปด้วยความอยาก พอเป็นไปด้วยความอยาก ก็คือเหตุของความทุกข์นี่แหละคือความอยาก เมื่ออยากก็ย่อมยึด เมื่อยึดก็แปลว่ายังเห็นผิดอยู่ ฉะนั้นเราต้องทำความเห็น ให้ถูกต้อง อย่างแรกคือสัมมาเนี่ยเป็นความเห็นชอบทิฏฐิคือความเห็น ความเห็นที่ถูกต้องโดยชอบ เห็นอย่างไรที่เห็นว่าถูกต้องเห็นโดยชอบ ก็เห็นอารมณ์ เห็นอารมณ์ตามความเป็นจริง ไม่ไปเอียงไปซ้ายไปขวา เมื่อเราเห็นชอบจิตใจเราย่อมตั้งมั่น โดยเป็นสมาธิ นี่คือลักษณะของสมาธิที่ปฏิบัติโดยแบบรับรู้อารมณ์ ความสงบมีสองลักษณะ คือสงบก่อน ทำจิต ให้หยุดความวุ่นวายความฟุ้งซ่าน เพื่อให้จิตมีพลังแล้วก็ตามดูพิจารณาร่างกาย ในเวทนาในจิตในธรรม อันนี้คือพื้นฐานของสมาธิ แต่ สมาธิเนี่ยคุณโยม พิจารณาดูนะ สังคมในยุคสมัยเนี่ย คนทำได้ยาก ทำได้ยากเพราะว่าอะไรคุณโยมสิ่งแวดล้อม